ครับพี่น้องสู่ผู้สู่คนนะครับ มื้อนี้บ่าวซนพาพี่น้องมาหาเห็ดนะครับ ดอกแรกแหกหมานเห็ดฮ่มก่อ สำหรับในคลิปนี้นะครับ วันที่ 25 นะครับ กรกฎาคมเด้อพี่น้องเด้อ มากับสาวทรายอยู่ แต่ว่าไปคนละทางนะครับ สาวทรายไปเบิ่งเห็ดดินนะครับ เห็ดดิน เห็ดหลังแหล่ บ่าวซนมาเบิ่งเห็ดฮ่มก่อนะครับ โอ้ย ตัวนี้นะครับ อยู่ใต้ขอนพี่น้อง นี่นะครับ ดอกงามๆ มันๆ พี่น้อง พิกัดเขตอุทยานภูผายลนะครับ มาแล้วพี่น้อง หมานครับพี่น้อง โอ้ย ดอกใหญ่ขนาดนะครับ นี่งาม โอ้โห สวย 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 สวยจังเลยนะครับ พี่น้อง นี่นะครับ ดอกใหญ่ หมาน หมานแล้วพี่น้อง หมานแล้วนะครับ หมาน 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 นี่ หันทางซ้ายทางขวาก็มีแต่เห็ด นี่นะครับ พี่น้อง สำหรับคลิปนี้นะครับ กะหมานอยู่นะครับ นี่เห็ดฮ่มก่อนะครับ ดอกงามๆ เลยนะครับ สำหรับคลิปนี้สาวทรายก็ไปเก็บกับสาวทรายต่างหากนะครับ โอ้ สาวทรายไปแล้วนะครับ สาวทรายไปเก็บเห็ดดินนะครับ ของสาวทราย มานำกันแต่แยกกันไปนะครับ ไปคนละที่นะครับ เพราะว่าเห็ดดินกับเห็ดฮ่มก่ออยู่คนละที่นะครับ ก็เลยต้องแยกกันไปนะครับ นี่กะหมานสำหรับคลิปนี้ของบ่าวซนนะครับ เก็บเห็ดฮ่มก่อนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับ กดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้บ่าวซนสาวทรายนำนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็พอหอมปากหอมคอนะครับ ก็ยังหมานอยู่สำหรับเห็ดนะครับ เห็ดละโงกวาย เห็ดฮ่มก่อเกิดนะครับ ก็พอได้เก็บนะครับ พี่น้อง แล้วพ้อกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ